สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ย่างมาบ้านน้องสาวกัน มาเบิ่ง โอ้ คุณ ไอ้วันลาวตัดหญ้า มาตัดหญ้า โอ้ คือฮกแท้ คือฮกแท้ มาพี่น้อง มา <laughs> นางจีสิพามา มาเก็บฝรั่งนะคะ มาเก็บหมากสีดาพี่น้อง มาเก็บฝรั่ง มาเก็บหมากสีดานะคะ แม่เก็บไปว่างหั้น แม่บอกว่าไอ้มันเน่า มันสิเน่าถิ่มเบิดติ ก็เลยสิมาเก็บพี่น้อง คันบ่เก็บมันสิเน่าถิ่มเบิดเนาะ มา เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ต้นมันอยู่นี่พี่น้อง ดก ดก ดกแฮงพุ้นน่ะ แม่ว่าคันบ่เก็บนี่ มันเน่า เตรียมถุงมาแล้วพี่น้อง ไป นี่ หน่วยใหญ่ๆ นี่ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยนี่เด็ดเลยนี่ หน่วยใดอีก บ่ซั่นเน่าเบิด นี่ นี่ ป๊าด ดกแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บ บ่ซั่นมันสิเน่าเบิด นี่ กำลังกิน ไป มาเบิ่งฝั่งนี่ เพีย เห็นบ่ จังซี่ก็กินได้แล้วเด้นี่ นี่ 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 เก็บเลยนี่ คันมันออกเหลืองๆ จังซี่นี่ พี่น้อง เก็บมันเลยนี่ นี่ หลายโพดบัดนี้ นี่เห็นบ่ แม่ว่ามันหล่นถิ่มเบิด เพีย เพีย มันสิหล่น มันสิเน่า พี่ นี่ โอ้ หลายโพดพี่น้องเอ้ย พี่ เก็บหมากสีดากัน มาเด้อพี่น้องมาเอา ดกดก หลายอีหลีพุ้นน่ะ เบิ่ง มุดมาทางพี้ เดี๋ยว มุดกัน นี่ เก็บเลยพี่น้อง บ่เก็บบ่ได้ นี่ จั่งซี้ก็เก็บโลดนี่ หลายพุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อุบาทว์ ยังบ่เบิดเด้นี่พี่น้อง หลายอีหลี เบิ่งหาไปนำกัน คันมันขาวๆ เหลี่ยมๆ นี่คือมันกินได้แล้วเด้อพี่น้อง คันบ่ซั้นเน่าเบิด เด็ดง่ายอยู่ เก็บง่ายอยู่ เนี่ย ขาวๆ เหลี่ยมๆ จั่งซี้ โอ้ย อยากได้หน่วยมันใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นี่ กินได้เด้นี่ หาไปแบ่งหมู่ เอาไปแบ่งหมู่สู่หมู่กิน อยู่ไสอีกล่ะ หน่วยนี้ได้บ่ เออ หน่วยนี้ก็ได้ หลายอีหลี บ่ซั้นเน่าถิ่มเบิด บ่ซั้นเน่าถิ่มเบิดล่ะนี่ หาเอาแต่หน่วยเหลี่ยมๆ เนาะพี่น้อง โอ้ย คันเน่านี่ก็กินบ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวก้มแนมเบิ่งก่อน นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยนิดหน่อย นี่จั่งซี้ เหลี่ยมๆ นิดหน่อยจั่งซี้ หน่วยงาม โอ้ หลายพุ้นนะ หลาย หลายคัก หาแล้วๆ พี่น้อง หมุนกลับ นี่ โอ้ย หลายหลายพี่น้อง ดกดก หลายคัก ไป ยังบ่เบิดเด้นี่ พุ้นหน่วยหนึ่ง สีเหลี่ยมๆ โอ้ย นี่เด้หน่วยหนึ่ง โอ้ย หน่วยนี่แฮงงามตั๊ว นี่มันอยู่ขี้ดิน มันอยู่ขี้ดิน โอ้ พุ่นหน่วยหนึ่งเหลี่ยมๆ พุ่น เอาบ่ทันได้เบิดอยู่ โอ้ย มดไหม้ <laughs> มดไหม้พี่น้องเอ้ย นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย เสือสิได้แต่ละลูกพี่น้องเอ้ย หาหมุนเอา มันหลายเด้นี่ ไปเนาะ มาเก็บบักสีดา แหงนหน้าแหงนหลังอยู่ ไป ออกไหมบัดนี้ ออกไหม ออกไหม ไปบัดนี้ ได้บักกระสอบบักใหญ่พุ้นนะ ได้กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อน หลายแฮง ไปเข้าบ้าน เก็บเข้าบ้าน โอ้ หนัก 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 หนักเติบอยู่ มาแล้ว แม่ หลายคัก พุ้นน่ะ มันบ่แม่นหยังเด้ คันนั้น คันบ่เด็ดออกนี่
มันเน่า
มันสิร่วง มันสิเหี่ย
มันเน่า
จังว่านี่แหละ บักสีดาพี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆ หน่วยงามอีหลี